บ่คือครับ ก็เลยว่า
<laughs>
พ่อแม่ก็ว่าเอาไปเลี้ยงหนูซะไปหยังเฮ็ดเป็นธุรกิจเจ้าของครับ
อ๋อโอเคโอเคที่ชอบที่ผมแนะนำไปหลายฟาร์มแล้วก็
ก็
พระท่านเคยเห็นไฟเห็ดแต่มันนี่คือเห็นเห็ดแหละครับ ก็คือ นี่ครับใช้รางครับ เนี่ยนี่คือท่อจักนิ้วครับเนี่ย
3 นิ้วอะครับ
ท่อแปะอยู่ในกำนี้นะครับเพราะว่าคันบอติดมันสิล่มทับ จนหนึ่งก็ใส่สิครับนี่ อีกอันหนึ่งก็ใส่ตรงที่รองเที่ยงอาหารขึ้นมา เที่ยงอาหารเนาะ
ต้องว่างอยู่
ใหญ่เด้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่
ใหญ่กว่า
ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นสวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอำเภอโพนทองนะครับวันนี้ ก็ได้มีโอกาสมาส่งหนูที่นี่ครับวันนี้ก็นี่ครับมาเจอตัวนี้ด้วยนี่สวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อ นะครับก็เดินทางมาตั้งแต่สกลนครเมื่อวานครับวันนี้ก็ได้เข้ามาที่ร้อยเอ็ดนะครับมาส่งหนูที่นี่นะครับก็มาที่นี่ก็รู้สึกโอ้โห ว้าวกับโรงเรือนที่ลูกฟาร์มทำมากครับดูครับ โรงเรือนทำแบบอลังการมากครับทำแบบดีครับมาตรฐานโคตรๆครับนี่ครับ ทำลาดพื้นแบบโอ้โหอย่างใหญ่ครับขนาดใหญ่มากๆครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมพาไปแนะนำจากเจ้าของฟาร์มนะครับ สวัสดีครับเจ้าของฟาร์มสวัสดีครับชื่ออะไรครับเราเนี่ยชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรเนี่ย <laughs> อันนี้หนูครับหนูตัวใหญ่มากครับอันนี้หนูตัวใหญ่มาก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออย่างเนาะครับเนาะ
ชื่อพระดลชาครับชื่อเล่นชื่อไผ่ครับ
อ๋อชื่อน้องไผ่เนาะโอ้ชื่อไก่เคียงกันเลยครับวันนี้ อยู่นี่อยู่ไสครับอยู่นี่อยู่ไสครับ
อันอยู่ ร้อยเอ็ดครับอยู่อำเภอโพนทองครับ
อ๋อของหมู่บ้านกันครับหมู่บ้าน
หมู่บ้านบ้านหนองหมอครับ
บ้านหนองหม้อตำบลครับ
ตำบลโคกกกม่วง
ตำบลโคกกกม่วง
ครับ
อำเภอโพนทองจังหวัด
โพนทอง ร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ดครับผมเนาะก็ห่างจากตัวจังหวัดร้อยเอ็ดจักกิโลครับเนี่ย
โอ้60 80เนี่ยครับประมาณนี้แหละครับ
โอ้ไกลเติบเลยเนาะ
ไกลครับเพราะ เข้าโพนทองหรือเข้าเสนี่ก็ห่างไปประมาณ20 22 โลแล้วครับ
อ๋อครับผมเนาะก็ห่างเติบนะครับวันนี้ขออยากสอบถามเพิ่มเติมครับคิดจังไหนจึงอยากเลี้ยงหนูครับผม
โอ้ก็เรียนจบมาก็ ทันได้เฮ็ดงานหยังครับแล้ว
อืม
ไปเป็นลูกน้องผู้ใดก็บ่คือครับ ก็เลยว่า
<laughs>
พ่อแม่ว่าเอาไปเลี้ยงหนูซะไปอิหยังเฮ็ดเป็นธุรกิจเจ้าของครับ
อ๋อโอเคก็คือเรียนจบด้านหยังมาครับเนี่ย
ก็เลย อั่นอยู่พืชไร่ครับพืชไร่ที่แม่โจ้
โอ้บ่ธรรมดาเลยเนี่ยเรียนจบเกษตรแม่นบ่ครับ
ครับ
โอเคครับแล้วก็มาเลี้ยงหนูแล้วก็เฮ็ดเกษตรทั่วไป
ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆแล้วเกษตรแบบ
อ่า
ปลูกกินบ่ต้องไปซื้ออิหยังหลายอะครับ
อ๋อเยี่ยมมากครับผมก็คือกลับมาคือหาอาชีพเฮ็ดในบ้านนะครับแล้วก็เลี้ยงหนูพ่อแม่สนับสนุน
ครับ
ผู้ใดเป็นคนแนะนำก่อนให้มาเลี้ยงหนูครับคิดเองหรือว่าพ่อแม่คิดครับ
อั่น หมู่ พวกทางพ่อล่ะครับที่ว่าอยู่หั้นเขารู้จักอั่นน้านอมไหมครับ
อืม อ๋ออ๋ออ๋อครับ
ที่ว่าเป็น
ครับผมรู้จักกันทั้งพุ่น
ครับ
ครับแล้วก็แนะนำกันมาครับผมอ๋อโอเคครับผม
ครับ
โอ้ ก็เชื่อเลยบัดนี้ได้ไปเบิ่งฟาร์มได้เบิ่งจักเทื่อบ่ครับจังมั่นใจสิเลี้ยงครับ
ครับไปเบิ่งที่ชัยภูมิมาแล้วครับก่อนที่กลับมาอยู่ร้อยเอ็ดนี่แวะชัยภูมิก่อนที่ว่าไปเบิ่งมื้อนั้นนะ
อ๋อ อ๋อไปเบิ่งเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
ก็คือ โอเคแล้วมั่นใจแล้วก็คือจัดการเลย
ครับ
ปานนี้นะครับโอ้โหโรงเรือนนี่ครับนี่ครับเฮ็ดมาตรฐานมากๆเลยครับนี่เบิดไปเท่าไหร่ครับนี่โรงเรือนนี่ครับโอ้โหผมดูดิครับเนี่ย
แสนแสนบ่แสนกว่าแล้วครับ
โอ้โหแสนกว่าคือแบบเฮ็ดแบบดีเลยเนาะ
ครับเพราะว่าตอนแรกมันมีแค่เรือนนะครับก็ว่าสิเอาหาหม้องวางของนำอิหยังนำ
นะครับ ครับ อ๋อ
ไอ้ที่เฮ็ดเผื่อไว้กว้างๆนี่ก็คือเอาไว้วางพวกหัวอาหารพวก
อ๋อ โอเคโอเคตอนแรกก็มีเฮียนหลังเดียวเนี่ยเนาะแล้วก็มาขยายออกมาโอ้เฮียนบักงามเลยครับยังงามเลยเฮ็ดไว้นะครับวันนี้ก็เฮ็ดอันนี้ไว้คือกรณีที่
ครับ
เลี้ยงหนูหรือใหญ่หนูไปหมองอื่นหมองนี้ก็เป็นที่วางของที่จอดรถไป
ครับ แม่นครับ
อ๋อโอเคก็บ่เสียหายเฮ็ดไปโอเคครับ
ที่เฮ็ดกว้างๆก็แบบเอาหาหัวอาหารมาวางไว้ตรงกลางหลบฝนหลบอิหยังเฮ็ด
อ๋อได้ครับได้ครับเยี่ยมเยี่ยมมากเลยครับวางแผนไว้ดีมากๆครับผมโอเคบัดนี้ผมมาเบิ่งในระบบบ่อระบบหยังก็ถือว่าสุดยอดเยี่ยมๆมากครับผมโอเคมาถามก่อนครับในส่วนของนี่ครับนี่บ่อที่อยู่นี่ราคาจักบาทครับบ่ออยู่เซราไอ้โพนทองนี่ครับความสูง40ความกว้าง80เซนเนี่ยเท่าไหร่ครับ
เผื่อไว้แล้วครับ อันมันแล้วแต่หม้องขายครับถ้าแถวนี้บ่อสร้างแบบตามบ้านเฮ็ดนี่ก็ประมาณ100บ่ 100 100 บาทครับ
100 บาท โอ้โหถือว่าถูกครับถือว่าถูกมากเลยครับเนี่ย100 บาทถือว่าถูกมากๆเลยครับเนี่ยอันนี้คือซื้อจำนวนหลายเขาขายถูกหรือว่าปกติขายปลีกกับขายถูกซ้ำนี่ครับ
ขายปลีกก็100อยู่แล้วครับ
อ๋อโอเคครับผมเนาะ นี่ครับอันนี้ในบ่อครับเตรียมที่ให้อาหารที่ให้น้ำเรียบร้อยครับนี่เยี่ยมมากเลยครับผมนี่ ครับนี่มานี่ครับมาดูนี่ครับสิ่งที่ชอบที่ผมแนะนำไปหลายฟาร์มแล้วก็ พระท่านเคยเห็นไฟเห็ดเต็มมันนี่คือเห็นเห็ดแล้วครับก็คือ คือในส่วนของที่ระบายน้ำนี่ครับอันนี้คือพื้นเนาะลาดพื้นไปเรียบร้อยนะครับน้ำก็จะซึมออกมาเนาะบัดนี้ก็คือโดยส่วนใหญ่หลายๆคนก็เช็ดแบบท่อ PVC วงกลมไปมันจะเกิดปัญหาตอนน้ำ ตอนมีเศษฝุ่นนะครับแล้วก็ทำความสะอาดบ่ได้อันนี้น้องครับนี่ครับใช้รางครับนี่ นี่ครับใช้รางครับเนี่ยนี่คือท่อจักนิ้วครับเนี่ย
3 นิ้วอะครับ
ท่อ3 นิ้วผ่าครึ่ง
ต่อสามนิ้วผ่าครึ่ง
นะครับแล้วก็มาต่อนะครับในความทางนี้เฮ็ดสูงๆเนาะ
ครับ
ทางนี้เฮ็ดต่ำๆน้ำสรุปออกไปพุ่น
ก็ สิเอาสายยางฉีดไล่เอา
อ๋อครับผม กดก็ได้ยังก็ได้ครับผมเพราะว่าจริงๆก็คือ ฝั่งนี้ก็บ่ค่อยสกปรกปานใดนะครับก็มีน้ำทยอยลงมานะครับแล้วก็มีขี้มานิดนึงนะครับถือว่าดีมากๆครับผมนี่ครับระบบน้ำทำเรียบร้อยครับผมนี่ อันนี้ทำแบบมาตรฐานนะครับผมว่าถือว่าใช้ได้ครับผู้ใดอยากมาเรียนรู้มาเบิ่งงานก็สามารถเข้ามาเบิ่งได้นะครับเนาะ
ครับ
โอเคนะครับถ้ามีคนสนใจครับอยากมาเบิ่งวิธีการเลี้ยงหนูอยากมาเบิ่งมองนี่สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้บ่ครับ
ได้ครับมาได้เลยครับอยู่ผู้เดียวเหงาอยู่ครับ
ครับผม อยู่เดียวเหงา
มาเลยครับ
<laughs> ผู้สาวเข้ามาได้บ่ผู้สาว
โอ้ยยังคักเลยดีครับมักเลยล่ะ
<laughs> โอเคคันมีคนสนใจอยากเรียนรู้อยากเบิ่งวิธีการเลี้ยงหนูอยู่นี่สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับ
ใช่เลยครับ
อยู่นี่อยู่ไสครับเอาอีกรอบหนึ่งหมู่บ้านครับผม
อันหมู่บ้านหนองหมอครับอยู่
หมู่บ้านหนองบ่อ
ตำบลโคกกกม่วง
ตำบลโคกกกม่วง
อันอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดขอเบอร์โทรนะครับผม
อัน 0956789738ครับ
โอ้ท่านครับ0เอา3ตัว095
6789
678
9
9 อะไรเนี่ย
แล้วก็ 738ครับ
738 นะครับ
อันเลขมันเลี่ยงกันนะครับเลข
เลทมันเลี้ยงโอ้เลขสวยมากเลยเบอร์โทรก็สวยมากครับใครสนใจอยากเลี้ยงหนูหรือแถว จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอำเภอโพนทองอำเภอเสลภูมิหรือใกล้เคียงแถวๆนี้นะครับก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับกับน้องไผ่นะครับเนาะนะครับก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับเนาะมาดูวิธีการเลี้ยงหนูนะครับวันนี้นะครับฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอพันแท่นกับน้องไผ่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผม แต่
มีเครื่องก็มี
นั่นแต่
สองอันนะครับทำนะ
มันแบบกินแล้วเป็นแบบตอนที่
รถธรรมดาครับรถธรรมดามันรถสปีดโอ้ยตกใจ
ไม่
เห็นหอย
โอ้ มาหลายแค่
เห็นหอยตกใจ
โอ้ยพอดีได้ใส่เข้าไปอาหาร
บอดีแล้วครับอันมันซีเมนต์บอซีเมนต์ที่ชื่นเครื่องนึงไว้จริงนะครับนี่เครื่องนึงไว้จริงนะครับหันลงเนาะแต่ต้องใส่ปูนนะครับติดปูนแปะอยู่ในกำนี้นะครับเพราะว่าคันบอติดมันสิล่มทับ จนหนึ่งก็ใส่จริงครับนี่ อีกอันหนึ่งก็ใส่ตรงที่รองเที่ยงอาหารขึ้นมา เที่ยงอาหารเนาะใส่มองนี่
เฮาแปะตัวปูนตัวนี้เฮาบ่ต้องแปะพื้นที่ใดบ่มันบ่ล่มบ่
คือ คันบอลมเหมือนอย่างไรก็ได้ครับแปะแต่นี่หากันก็คือได้ครับไม่ต้องแปะเพิ่น
แต่ว่าต้องตัดออก
โอ้มันสิบ่ได้พักหนูซะก่อนเฮ็ดซะก่อนเฮ็ดใหม่ซะก่อนบ่ฟาร์ม
บอเจ้าลายอยู่นี่ก็ใส่ไปนี่ก็คือจังเฮ็ดไปเรื่อยๆครับ
ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยค่อย
แม่นะคือ
ไอ้หมู่นี่เฮ็ดทีหลังเนาะอันนี้
ครับอันนี้เฮ็ดทีหลังคืออันนี้คือหลังหยิบจาก20มื้อมันเป็นแบบนี้เพราะว่ากรณีที่หนูเขาท้องเนาะเขาออกลูกเขาสิมาแอบอยู่หม้องนี้ตัวนึง อีกตัวนึงที่บ่ได้ท้องหรือตัวผู้เขาสิไล่อยู่ฝั่งนี้หรือไปอยู่แถวๆนี้ เขาสิมีหม่องอยู่ของเขานะเขาจะรู้สึกปลอดภัยมากกว่า
บ่ปกไปทางบ่ปกไว้บ่
บ่ต้องปกครับปกบ่ต้องปก
มันสิได้ติ
เขารู้สึกว่าเขาปลอดภัยปุ๊บวันนี้เขาก็สิโอเคบ่มีปัญหาเรื่อง1ต่อ2เพราะว่าคันเป็นจังซี่ปุ๊บหนูเขาสิเล่นออกบ่ครับล้อมบ่
อืม
โอไปออกลูกปุ๊บมันก็เล่นเหยียบกันไปเหยียบกันมาเนี่ยครับ
นี่หม่องบัง
แม่นบ่ต้องปิดข้างบนครับให้เห็นเฮาเห็นหนูหนูเห็นเฮานี่แหละครับให้มันเชื่อง
ผมว่าต้องปิดติ
แม่นครับบ่ถึง
อืม
พ่อเดีย
ครับ เห็นป่ะนี่ ตัวใหญ่อยู่เด้อล่ะว่าตัวน้อยๆ
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่มาต้องว่างเหรอ
ใหญ่เด้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่
ใหญ่กว่าแขนอยู่
ใหญ่ใหญ่ครับเกือบ เป็นโหลไปแล้วเนี่ย
ครับ
ครับผมว่า เอามาส่งให้เองเลย
คลิปจบแล้วครับ กด subscribe ให้หรือยัง